แหละมันตื่นถึงก็นอนไปแบบนอนนั่งนอน
เฮ็ดหยังฮะลูก มื้อนี้ คือเก่ามากลมัน มีหยังหลาย กลมันขึ้นแล้วก็ได้กระป้อมมานำ กระป้อม4โต ป้อมกา4โต นี่ เสียมาเฮ็ดกิน มาสิก้อยแล้วเขามีบักม่วงพร้อมเด้ ซื้อบักม่วงมา ไฟก็ดังไว้เรียบร้อยแล้วจนสิหมดไปเลย แล้วก็นี่มันที่เฮาตากไว้เมื่อคืนนี่ เมื่อวาน เมื่อคืนงุ่มมือตากอยู่แถวนั่นแหละมัน ผ่านแล้วก็ตากเลยตอนกลางคืนเลย เมนูเฮาว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือสิก้อยกระป้อม เป็นครั้งแรกของปีเลยนี่กระป้อมนี่ เฮาได้ มีบักม่วงสิก้อยเลย
มีเด้ดูตังใส่บ่วงแบบ
ก่อนสิก้อยก็สิเผา ลอกเกล็ดออกก่อน แบบเดียวกับแล่นนั่นแหละ เอาเกล็ดออก แล้วก็เสียขี้ จะมาปีก จะมาก้อย
ไม่ตายตุ๊ด
ลอกเลยเพื่อน
ไปอยากนอนอูแม่ ยายบ้าลูกต้องมากเลยจังไง
ลูกลงมาได้ยังไง
ว่าอีหยัง
ใครต้องมากเลย
นี่กระทั่งนี้ก็ตัดลำมันไปนำ
ขึ้นมานอน
ไก่ๆเห็ดอยู่สวนมันโดดได้ กินก็ได้
โสดเด้อเพียง
นายเอาผู้แม่สิ ป้าโตค่ะแม่
หามาเพ่งหันบ่
ในคนหนึ่งนอนในอู่
พูดก็เว้าเลยพูด
ไปใส่เพ่งคนหนึ่ง ไปเป็นคนหนึ่ง
บ่แม่นสองคนบ่
สองคนตามมาสิ
เออเบิดก็สิเสียขี้ ก็สิใส่ขี้แล้วก็สิปิ้ง
ดึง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  มันไงดึงงังดึงไง
โอ้กระป๋อมมีไข่ไปจ้ะ
ไปยังดึงไงดึงไง
นอนบุกหัวที่มันเสียคน
โอ้ โอ้ ฮารุไข่ประตู
ตัวใหญ่ต้องได้ใส่ขี้ก่อนนะ ถ้าว่าเป็นตัวน้อยเดี๋ยวบ่ใส่ก็ได้
ปลาหัวมันเลยนะคะปลาหัว
อันนั้นเลย
โอ้ยมาดูไข่ประตู ห่างกันประตู เงาเงาเงา
ยังแมวมันจะใส่
เงา
ยังมีแมวบ่อยู่นี่นี่ฮะ บ่เฮ้ยเอาแมวมานำบ่
ค่อยฟังคุยบอก
อืม แม่น้อย
ช่วงนี้ ยังบ่ได้เข้าป่าเทื่อช่วงนี้ ลุยมันก่อน
ว่าอัน
อาจจะเข้าอยู่
อัน
แต่ว่ามัน ยากหลาย
คนมันแหละ
นี่ พอดีหีบหนึ่ง
ตัวได้มันบ่มีคอ ตัวได้มันคอตีเข้า
โอ้ ควันเลยนี่
ห่าง ห่างห่าง แล้วมันบนที่ทำ เครื่องกลางมันบอกเป็นตาเอา
ไม่ใช่แมงวัด เนื้อดูเอ้ย งำงำ
นะ คือมันงอมันแง่กับป้าห่างแห้งแล้วก็ไปสั่งถึงแล้ว
ดาวมันขึ้นดูท้องมันสีเรือมันขึ้นดูดมนี่ มันบอกไม่หนักได้หรอ เนี่ยแต่บามันจังลงนี่ เต้าเต้าไหล เอา อ้าดีดัก ไปที่ตั้งกับ
เอาปลาแดกใส่ได้หลายมันจะแซ่บ ยอดเลย มะม่วง
ใครลงว่าเรียกเดียวเดียว มันไม่ใช่มันกระทะนะ มันกระทะ
เผ็ดอยู่บ่มักอยู่บ่
เลี้ยงนะ ไม่ใช่นะ
ปูหันบ่แม่
ยังทำไม่ได้แล้ววะ
ว่าโอเคอยู่จ้ะ
โอเคกินน้ำบ่ายสองเลยได้
ว่า แม่นบ่
ห่วย
ว่างเลย
หิวเลยนี่กล้องขาหน่อยขาแม่ได้จังหน่อย
แม่นบ่สิขาคอยบ่
พักกระแต
อีหยังล่ะนะ อีหยังล่ะแมวบ่หรือหมาน่ะ แมว
ไปว่างเลยทางคุณ
เอา
ไป
ลูกเดินจันเพ่ง
ยาย
เอาใส่จานไปเลยบ่ เอาลงมาใส่
นั่งป้าเลย
เอา
ได้คนนี้นั่งไม่ได้
เอาเรื่องใจก็ไม่กินเลย
ใช่แล้วบ่เพ่งว่าแม่
สิบเขามาเพ่ง
ลุกมาเด้อบ่เพ่งเฮ้ย นั่นเพ่งบ่กินบ่ลุกมาเด้อ
มาทุกคนมากินข้าวนำกันนี่ ก้อยกะปอม เป็นครั้งแรกของปี จังเนี่ยได้ลูกก็ได้โอ้
มาป้าก็เฮ็ด
ว่าบ่อยากเต็มปานใดลูก แม่นบ่
หมดมือเขา
ใช้กระติบเขามา
ทางคุก
ไม่ลูกกินน้ำ
กินได้เนาะ
สาเท่ากับกวางกันแต่ว่าเฮาปูทีๆเนี่ย
เขาเป็นยัง
ตาปีกินก็ได้
นี่มันเป็นงามคุกเบียร์
มีผักกระเดาพอ ก้อยกะปอมกินกับผักกระเดา นี่เลยหวานหวาน ผักกระเดา อันนั้นเป็น ดีเบิดนะ
กระเดาทองโพง ดีเบิร์ดแม่นบ่ ดีเบิร์ด
หน่อย
ที่เราเอาก้นต่อเลย
ผมแหละ
ผมไม่หรอก ผมมองได้เขาก้นมองนั่นมาสิ
เนียง
สอง
หอย
ผมหัน ก้นหัน
หอย หิวหอยไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้ม
จิ้มเนื้อจิ้มแล้วอะไรลูก
บ่วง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  บ่วงบ่วงบ่วง
เนื้อบวงลูกเอา
บ่วงบ่วงบ่วง บ่วงบ่วงบ่วง แดงบ่วงบ่วง
เอาบัดนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิมางัด หัวมันขึ้นไว้
พอดีหักนะ
แล้วก็จังสิก้น แล้วก็จังสิขุดเอา
แม่จะเบิ้งถึง
อุปกรณ์งัดเฮา โอ้
โอ้
งัดขึ้นก็งัดขึ้นบ่ได้สุดดอก ถ้าว่ามันขาดมันยังก็พอได้นำเห็นว่ามันขาดหัวทางนั้นหรือหัวทางนี้หรือหัวทางใดนะ มันขาดไปทางใดเขาจังนำง่าย โอ้ เบิ่งหัวนี่ก็คือสิสุดนะ หัวนี่ก็คือสิบ่ขาด โอ้ยหัวน้อยๆหนึ่ง นี่ โอ้ขาดเด้อหัวนี่เด้อ นี่ขาดคือกัน
ตีตีตรงตีตี มังโ
บ่ใหญ่ปานใด ขาดไปจังซี่
ปลาเมียวะ
อืม
โอ้
ทำมือแล้วนะ นี่ถึงเถอะเด้อ ฮะ มาค้านะ ฮะก็ได้ นี่เด้อไม่ต้องกิน ตุ้ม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  นี่
เด้มันก็ได้นะ ง่าย กดมัน ขาดอีกแล้วนี่ ขาดอีกเลย มันตกเป็นอย่างนี้ กึบนี่ นี่ ปุ๋ยนี่มันยังบ่ได้เปื่อยเด้ปุ๋ยนี่
เดี๋ยวพ่อมันจะออกแล้วมั้ง
อันยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ปุ๋ยนี่นี่ ยังบ่ทันเปื่อยซ้ำถ้าว่าปุ๋ยเปื่อยโอ้ย แต่มันเฮาสิงามเนาะ
ได้ เอาโคออก พ่อแม่จะขา
เอาซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวสิงัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจังมากึ่งเอาหัวมันนำหัวมันแล้วขึ้นมาไว้แบบนี้
นั่นว่าออกก็
นี่ แล้วเขาก็ พันแล้วใส่กระสอบไปพาน ตากแห้งบัดนี้จบ เฮ็ดหยังกันนะฮะ เอามาดิครับมาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลาย